บาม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  เบลอ กลับสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับที่ อ้อนะครับ Jesus เกิดทุกคนสะดุ้งหมดไอ้เหี้ย อยู่กับผมนะทีโอนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มเวลรับบอกจุดทุกจุด น่าจะใช่ทุกจุดนะ เออมา ซึ่งแนะนำมาใครเข้ามาอันดับแรกคือให้ทำ storyline นะครับ เพราะว่ามันได้ quest ได้เวลค่อนข้างเยอะนะครับ ทำไม่ถึงตรง quest บูเจลตี้เพราะว่าบูเจลตี้มันตียากนะครับก็จะทำให้พอถึง quest บูเจลตี้ให้ฆ่าบูเจลตี้อ่ะคือให้ทุกคนนะครับไปฟาร์มเวลก่อนนะครับ ฟาร์มเวลให้ได้ ให้มันสู้กับบูเจลตี้ได้อ่ะแล้วก็หา stand ดีๆด้วยเออ นะครับแล้วก็ทำโอ storyline รัวๆเลยนะครับทุกคน เออนะครับเนี่ยมาคุยกับโจริโนโจบาน่าผู้ไม่มีความฝันเอ้ยผู้มีความฝันเอ้ยถูกแล้ว นะครับคุยกับมันเลยนะครับ What the fuck มาคุยกับคนชื่อเออผมก็ quest ผม storyline เสร็จไปแล้วทุกคนนะครับ ก็ quest แรกคือให้ฆ่าตำรวจพวกนี้ห้าตัวนะทุกคนเออ quest ต่อไปก็ อืมน่าจะต้อง ถ้าจำไม่ผิดคือการเอากระเป๋าไปคืนปะหรือเปล่าผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะผมก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานแล้วก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> เออนะครับแล้วก็วันนี้จะมารีวิว จี อี อาร์ ด้วยแล้วก็สอนทำ ง่ายจะตาย เออง่ายจะตาย แต่ผมอยากได้ The World Heaven นะแต่ผมไม่มีไม่มี The World แล้วไม่มีซี่โครงไม่มีหัวใจมึงมีโคตรเยอะเลยไม่เหมือนเกมอื่นที่ต้องใช้ daily อย่างเดียวแต่ว่าเกมนี้แม่งใช้ของเยอะแยะ แป๊บนึงขอดื่มน้ำก่อน ควายที่ไหนร้องวะ ไม่มีหรอกทุกคนอ่ะโอเค นะครับ จุดแรกเลยนะครับถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจไปทำ storyline นะครับ แป๊บนึงนะ เอเฮ้บวย โอเคนะครับมา จุดแรกสำหรับใครที่ไม่อยากไปทำนะครับ นี่ครับตำรวจยืน T-pose ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนรับ quest ของเขานะครับตีพวกนี้ไปเลยห้าตัวนะครับ นะเออ เออให้ฟาร์มตรงนี้จนถึง
無駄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 
ให้ฟาร์มตรงนี้
無駄だ
ห้าเลยนะครับ เออฟาร์มตรงนี้ถึงเวลห้านะ <laughs> นี่เอ้ยไม่ใช่เวลห้าผู้ผิดเวลสิบครับทุกคนให้ฟาร์มตรงนี้ถึงเวลสิบเลยนะ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้อ่ะ อ่ะพอถึงเวลสิบแล้วให้วิ่งมาตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเจอกับไอคนนี้นะครับเขาชื่อว่า ดิพูตี้บูทาล ว้าออก กูไม่รู้ โอเคทุกคนรับ quest เลยนะครับ ให้ทุกคนไปฟาร์มตรงตำรวจหน้าโง่พวกนี้นะครับ จนถึงเวลสิบห้า นะครับไปถึงเวลสิบห้านะครับ ขอตีมาก่อน อ่ะ ปิงเป็นเหตุสังเกตได้แต่นะ อ๋อทุกคนแป๊บนึง ก็นะครับทุกคนมาละอ่ะเก็บเอาสัตว์มาลืมเอาสัตว์ what the fuck ให้ทุกคนฟาร์มตัวนี้จนถึงเวลสิบห้านะครับสิบห้านะฟาร์มไปเลย เออปิง เออ ว้า ไม่มันบล็อกมามาอ่ะเออโอ้ยโอ้ อืมไป ปะโถโอเคนะทุกคนฟาร์มตรงนั้นถึงเวลสิบห้านะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามผมมาเลยนะครับ ที่ต่อไปนะครับ หรือไม่ทั้งที่ดีคุณอาจจะสามารถทำ storyline จนถึงเวลตัน อาจจะไม่ตันนะแต่ให้อาจจะใกล้ตันนะครับเออเหมือนผมนะ คือของผมมันสามสิบเลยนะเว้ยสามสิบเอ็ดเออนะครับเพราะว่าผมอยู่เพชรสามแล้วเว้ยเอ้ยใครพี่มึงวะ เออทุกคนนะเป็นพี่กูกูเป็นน้องมึง <laughs> พี่พี่น้องๆนะครับทุกคนกูไม่เคยเรียกพี่พี่น้องๆหรอก เพราะว่าเลยไหมเพราะว่ากูไม่อยากเรียกไงทุกคน โอเคนะอ่ะอืมเจ็บเจ็บคอ ก็ฟาร์มตรงนี้ถึงเวลสิบห้าดับเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ถึงเวลยี่สิบ ฟาร์มตรงนี้เวลสิบห้านะไปถึงเวลยี่สิบนะเนี่ยตามตรงนี้ เออตรงนี้แหละฟาร์มตรงนี้เลย ให้ถึงยี่สิบนะครับ หรือยี่สิบห้าวะไปดูไปดูก่อน โอเคเดี๋ยวคนแล้วก็ทุกคนเวลยี่สิบหรือยี่สิบห้านี่แหละนะตามกูมานะ แป๊บนึงขอไปดูก่อน เงี้ยว อ๋อตรงนี้ให้ฟาร์มจนถึงเวลยี่สิบเองไอ้ตรงนี้ให้ฟาร์มยี่สิบ ตรงนี้นะให้ฟาร์มถึงเวลสามสิบเลยนะข้างล่างครับ ไม่คนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลืมลืมที่กูให้ชื่อไปนะเข้าใจป่ะไอ้สัส โอเคทุกคนฟังตรงนี้ถึงเวลสามสิบเลยนะครับ แรง ไป พอทุกคนด้วยสามสิบใช่ไหมให้ทุกคนตามผมมาเลย เราจะไปตบดีโอดาดากันนะครับ ไปไปไป จีโอรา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  มาแล้วนะครับ ก็ทางไปตบกับดีโออยู่ทางนี้นะครับอืม น้ำลายกระเด็นเด็กเออดี ไม่มีโลก้าเลยเว้ย กะว่าจะเอามา restand สักหน่อยไม่ใช่ จี อาร์ นะจะ restand ที่อยู่ใน storage เนี่ย จะรีตัวนี้ ไออาดัมเนี่ยไอตัวไอตัวน้ำแข็งเวนั่นน่ะ เออ โอเค ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ก็ให้ทุกคนฟาร์มตรง ดี โอ ให้ถึงเวลสามสิบห้านะครับทุกคน ให้ถึงเวลสามสิบห้าถ้าเกิดเพสติเนตเอ้ยถ้าเกิดไอ้ตรง rebirth อะผมเขาเรียกว่า rebirth แล้วกันนะมันเรียกง่ายดี ถ้าเกิดทุกคน rebirth หนึ่งแล้วใช่ไหม ไอ้ถ้าเกิดทุกคนยังไม่เคย rebirth นะพอทุกคนไปสามสิบห้าคือทุกคนสามารถ rebirth ได้เลยเพราะว่าเวลมันตัดสามสิบห้าไงของเออคน rebirth หนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครที่ rebirth ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับให้ฟาร์มถึงเวลสี่สิบ แล้วก็ถึงจะ rebirth ได้ต่อไป ถ้าเกิด rebirth ไปแล้วสองรอบให้ฟาร์มถึงเวลสี่สิบห้านะครับ ก็เดี๋ยวตามผมเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูเลย
無駄だ。
ผมขออนุญาตใช้ stand ตัวนี้นะเพราะว่าผม
無駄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 
ดีโอดีโอดีโอเฮ้ยไม่เปิด stand
無駄だ。
เออมึงจะเปิด stand ใส่กูทำไมเว้ยนี่เก็บเบิ้ลเดยู มานี่ <laughs> ตกซะ โง่
無駄だ。無駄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 だ。
จะบล็อกอะไรนักหนา หนึ่ง
無駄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 。
ดีโอดีโอ Return Zero โอเคนะให้ทุกคนฟาร์มดีโอให้ถึงเวลสามสิบห้าเลยนะอ่ะ พอถึงเวลสามสิบห้าแล้วตามผมมานะครับนี่ต้องมาฟาร์มตรงโจทาโร่ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่คือเพสติเออผมบอกไปแล้วนะ เออแต่ถ้าเกิดใครที่ rebirth ไปแล้วสองรอบให้ฟาร์มโจทาโร่ตันเลยนะครับหรือใครที่ rebirth ไปแล้วสองสามรอบนะครับก็ สองสามรอบสามรอบดิถ้าเกิดใคร rebirth สามรอบก็ฟาร์มตรงนี้ตันหรือไม่ก็ หรือไม่ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะก็คือวิธีการช่วยพุชชี่นะครับในการฆ่าคนในโลกนะครับ ซึ่ง ข้าวเยอะมากกูว่าทุกคนน่าจะไม่ไหวก็ ฟาร์มโจทาโร่นี่แหละดีสุดแล้ว เพลงติดลิขสิทธิ์ ทุกคนเพลงแม่งโคตรดัง หรือจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอาฮะ หรือจะเอา หรือจะเอา โจทาโร่โจทาโร่ใครแคร์ มึงไม่ต้องวางโอร่าโอร่าหรอ มึงจะหัวร้อนทำไมขอโทษนะครับ ผมคือโจเอสเบียนเลเควียม ทรงผมจินตลา <laughs> ก็ให้ฟาร์มจนถึงเวลตันเลยนะตรงนี้นะตันเลย หรือไม่ก็จะไปฟาร์มบูชี่ก็เรื่องของคุณเลยนะครับส่วนผมก็คือมันจะมีหลายคนที่สอนทำบูชี่อยู่แล้วไม่ต้อง นะเออ ซึ่งเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับทุกคนก็ หน้าตารีเพสเสร็จเอ้ยคนอะไรอะ ก็เลย เจ้าเจ้า แต่
無駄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 。
โอเคนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอไปเลยนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย